มาส่งมอบรถสวยๆกับน้องปุ๋ยกันนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยมีโอกาสเตรียมรถส่งมอบให้กับพี่เอกในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี จาก YouTube นั่นเองค่ะ กับช่องน้องปุ๋ยฟอร์ดพระรามห้านะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Everest Sport ค่ะ ตัวนี้จะเพิ่มแพ็กเกจความปลอดภัยด้วยนะคะ มาพร้อมกับสีพิเศษ สีขาวมุกนั่นเอง ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ค่ะ มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวแอป Ford Pass ด้วยนะคะ ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นรุ่น Everest เจ็ดที่นั่งที่นิยมและ ขายดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่งกับตัว Victor ค่ะ แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างมาดูกันเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ ตัว วี สี่ นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัว Ford นะคะ ออกแบบเป็นตัวคลิปสีแดงตัดกับสีน้ำเงินนะคะ พร้อมกับตัวไฟหน้าอ่าไฟเขาเรียกว่าไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้านบนนะคะ เป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะคะ ด้านล่างตัวนี้เลยค่ะของเราจะเป็นตัว Victor นะคะ ตัวนี้ลูกค้าออกแบบเป็นตัวสีดำเงาตัดกับสีขาวมุกของตัวรถนะคะ เพื่อให้ตัวรถนั้นดูหรูหราขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเราเปลี่ยนตัวสเกิร์ตให้กับลูกค้านะคะ เราจะคงเว้าเซ็นเซอร์จุดต่างๆ ไว้ให้ลูกค้านะคะ ตัวเซ็นเซอร์จะยังคงใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวไฟหน้าของเขาจะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี แล้วนะคะ มาพร้อมกับครอบไฟสีดำเงาเช่นกันค่ะ ตัวไฟด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะคะ เป็นขีดสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีไฟด้วยนะคะ มา มากับตัวกระจังหน้าของเรานะคะ ด้านข้างนะคะ มาดูเลยจะเป็นตัวคิ้ว ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของตัว Victor นะคะ สีดำเงาแบบนี้เช่นกันค่ะ จะเป็นสี่นิ้วนั่นเองนะคะ ล้อแม็กของเราค่ะจะเป็นตัวขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ยางจะเป็นตัว อ่า สองห้าห้า ค่ะ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แบบนี้เลยเป็นยางกู๊ดเยียร์จากโรงงานเลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ เพิ่มเป็นตัวเบ้ามือจับสีดำเงาเช่นกันนะคะ ข้อดีในการติดเบ้ามือจับนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ มันจะโดนเล็บสำหรับคุณผู้หญิงที่เปิดอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องโดนตัวรถนะคะ ให้เป็นรอยนั่นเอง คิ้วกันศาสตร์ของเรานะคะ เป็นของแท้จากศูนย์เลยนะคะ รับประกันเหมือนกับตัวรถเลย ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ อ่าคิ้วล้อก็จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นตัว แอล อี ดี เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟสีดำเงานะคะ ตัวสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นตัวแบบนี้เลย ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ตัวท่อคู่แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่อเหลี่ยมหรือว่าเป็นท่อทรงกลมแบบนี้ลูกค้า request ได้เลยค่ะ จัดให้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำเงาค่ะ ลูกค้าเลือกแบบว่าเพื่อให้มันตัดกับสีตัวรถ ตัวรถทำให้หรูขึ้น ดุขึ้น สวยยิ่งกว่าตัวสีดำด้านค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัวรถเจ็ดที่นั่งของเรานะคะ รุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ จะเป็นตัว Everest Sport นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็โทรหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะสำหรับคลิปหน้าจะพาไปดูเจ้าตัวรถรุ่นไหน โปรโมชั่นอะไรนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ กับช่องน้องปุ๋ยฟอร์ดพระรามห้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ